จากใครนี่จากใคร
ไปซื้อแอบซื้อมา
ก็ขอบคุณน้องโอ้ครับขอบคุณโอ้ตอรี่ครับขอบคุณความรักครับขอบคุณครับ
ดูบรรยากาศนะครับ
โอเคครับทุกคนขอบคุณครับครับขอบคุณน้องโอ้เลยครับ
น่าจะเป็นเค้กช็อกไก่เค้กโค้กนะ
อ่าแล้วเธอ เฮ้ขอบคุณมากครับ
Happy birthday
to you
กินเลยกินเลยกินเลย
อยากกินข้าวกินเลยกิน
กินต้องกินนะ
กินข้าวก่อน
ตอนแรกตอนแรกมาแล้ว
ตอนแรกมาแล้ว
วางก่อนเดี๋ยวเรากินกันก่อน
ไปครับครับ
เดี๋ยวรอรอลงมาก่อน
ได้ครับที่ร้านเสียงดัง
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบกลับไปใหม่เบื้องหลังรีบกลับไปใหม่ รีบกลับไปใหม่ นี่พระเอกมาครับ
เอามือนะมือนะ
เรื่องยาฉีกแล้วกันสุดยอดได้ดีเลย ช่องพี่นาที การผู้ชายขึ้นจากน้ำอ่ะ
นี่พี่ตั้งใจเบาๆนะ
ได้เลย
เนี่ยบรรยากาศนะฮะ
เฮ้ยปีจับไปลีเลยเนี่ย
จับเขาแน่
มือสู้แล้วเนาะ
อืม เบื้องหน้าหันเรายิ้มเลย แค่คืออะไร ขนาดร้อนขนาดนั้นยังไปแย่งแฟนเขาอีกเนาะ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ช็อตนี้นะ
ช็อตนี้เด็ดช็อตนี้เด็ด
มี
สองตัว
สองตัว
บ่าวมืดนะครับเป็นคนไปเอาออก
มีอะไรไหมมีอะไรไหม โอ้ช่วยหน่อยลูก
โฆษณาเข้านะผมโฆษณาเข้า
ก็ลืมเอาโฆษณาหน่อยเนาะ
บางทีบางที โฆษณาไงเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
ถูกต้องครับจากไหนครับ พี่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 
ผมทำเหมือนกล้องกันดู
เกิดเลยพี่พี่ยูโรเกิดเลยเนี่ยคลิปเนี่ย
กูกำลังจะเล่าเลยพี่ พี่ยูโรมาดูไหม
รอ รอขอ ขอแอลกอฮอล์หน่อยครับแก้ว
พี่ยูโร ไปตอนนี้ว่าผมตั้งลุย จะลองเล่นนี้
โอ้ยโฆษณา เอามาสร้างมาไหนยังมาเลย
สายฟาดสายฟาด
จากเริ่มจากเริ่มจากเริ่มเออจากเริ่ม นี่ จากนี้ รอเวลาที่มานานเลย
ยังเหลือแต่น้ำมั้ง
เอาน้ำแน่ ต้นน้ำ
เอาไว้นั่นเด้อ หิวเข่าเว้ย
มันมือมันกินเข่า
ใคร โอ้ย เขากล้องเดียวกล้องที่สองกำลังจะกินมาหน่อยเรียบร้อย เอาลงเกม
ดูฉากเสียนะครับผม
พี่จะบังเงีย เอามาแม่ อันนี้กับของจ่าเอ็มได้ละนี่กะ โคตรทะเลน โคตรทะเลนเนี่ย ไปมือนี่ละมั้ง
เอาไม่ใช่ไฟหรอ
เขาเสี่ยงครับผมเสี่ยงเรื่องนี้
โฆษณาไม่สุดยอดว่ะ
สองไง
โฆษณาลิขสิทธิ์เด้อหนักด้วยแดงปีเลย
เอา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 เลย
หิวเขาไม่รู้
ฮะเอาเบิร์ดได้หมอนี่ หมอนั่นนี่ปะ
เอาครับพอแล้วโอ้
เอาบ่ครับพี่เลยนะ
ไม่ต้องเขินคนเยอะแยะครับ
มานั่งเองเอาจริงอ่ะ
ผมว่ามันต้องอร่อยแน่เลย เอาโอ้เก็บคืนครับรองเท้าโอ้
แล้วตรงนี้เอาได้ ไม่ได้ เอาได้ปะ
อ๋อเออ อืมนะก็ นางเอกบอกเอาออกเลยนะมันไม่ธรรมชาตินะ ไม่ครับ เออหาหามุมดีๆหามุมดี
ยานแต่ตอนอย่างค้าแล้วปากกะ
ๆดูด้วยน้ำตาเองนะมันจะโดนตอโดนอะไรดู
เอกมาโดนต่อหรือเปล่า
โอ้โหตอหัก
น้องบอกไม่เป็นไร อ่าอ่าน้องสู้น้องสู้โอเค เออ มันจะ มองตากันนะอย่ามองตากันแล้วยิ้มปิ๊บปิ๊บกันมองตากันเอาที่ช่วงที่ลบมองตากันแล้วก็ คือออกมาให้รู้ว่ารักกัน
กล้องผมไกล
เปิดง่าย